สบายดีปะลุงพ่อๆกับซ่องบ่าวรุ่งบ้านนาปะลุงเอ้ย
แม่นสบายดีพี่น้อง มา พากันเอามะเขือไปอั่นบ้านลุงมาคั่วเขือกับมะพริกมื้อนี้
มะเขือกับมะพริกที่เฮา
ไปแจก แม่นให้ลุงไป
ที่เฮาเก็บในซ่องใหญ่บ่ลุงเองซ่องบ่ลุงใหญ่บ่ลุงนั่นล่ะบ่
แม่น แม่น
ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีซอยมาบ่ลุงก็โอ้
แม่นคุณป้าคุณลุง
ซาบซึ้งน้ำใจหลาย มีทั้งคุณป้าคุณลุงน่ะ
แม่น
กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆที่ support มะเขือและมะพริกของครอบครัวแม่บ่ลุงกับครอบครัวบ่ลุง อายุดีไม่แห้งเบิดผู้ผู้คน
แม่นก็
ให้มาซ้ำนี่ก็ให้ขึ้นกับร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
สาธุ
ขอให้ถึกรางวัลที่หนึ่งหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเนาะปะลุงเนาะ
แม่น
ก็อยู่ สบายดีอยู่ทั้งเบิดทั่วโลกลาวนี่แหละปะลุงเอ้ย
แม่น
ที่เข้ามารับดูรับชมช่องปะลุงเนาะ
แม่น
โอ้ก็มีมะเขือแล้วก็มะพริกแน่
แม่น
มื้อนี้ก็ไปกับแม่ปะลุงปะลุงเอ้ยสองคันพู้น
แม่น ยืมรถเอื้อยไปมื้อนี้
คันสินั่นก็บ่มีซาเล้งเนาะ
แม่น
มีซาเล้งหยังวะ พู้นแหละ ไปเฮือนลุงพู้นแหละไปเฮือนลุงก่อน
แม่น แต่ว่าลุงลุงว่าจะไปให้ทางใดก็แล้วแต่เราอ่ะ
ก็ถามลุงแหน่เทื่อลุงมีบอกเทื่อลุงมีบ่อนไปก็ให้ลุง ลุงบอกแล้วก็ไป
แม่น
แล้วก็พ้อๆกันอีกทางข้างหน้าลุงเอ้ย
แม่น
ว่าเราสิไปอยู่ไสเนาะถ้าเบิ่งถ้าชมกัน
แม่น
พ้อๆกันอีกทีลุงเอ้ย
แม่น
ไป let's go เดินทางต่อลุงเอ้ย หยุด ไปออก อ่าตอนนี้กำลังอันนั้นอยู่ปะลุงเอ้ย
อืม
กำลังแพ็คของ
แพ็คของ
ป้าดำกับแม่ปะลุงปะลุงเอ้ย แพ็คของกำลังสิเกียม ไปทางใดปะลุงเอ้ย อ๋อ มาแจก
สบายดีพี่น้อง
<coughs> เครือพอดีเบิดปะลุงเอ้ย
ขาดอย่างหนึ่งแกงพริกก็มะเขือ ไปเนียนเพิ่นบ่มีหอม
<laughs> โอ้ยเอามาบ่ครบเนาะเทื่อหน้าป้าเทื่อหน้า คันสิมีได้
แล้วก็บัวกันนัวก็ไปอีแน่
<coughs> ข้าวคั่วแป้งนัวหัวหอมเนาะ
แกงนัวกะ
สีหลายๆนี่นะบ่
ชุดละโล
โอ้
<laughs> เอา บ่เฮิงบ่เฮิงปะ
จะไปวัดอยู่นี่นะจ๊ะ วัด
ถ้าสุรโลกปฏิงเราจะมาแจกพี่ก็ได้ว่าแล้ว
ไปนวดนี่ค่ะบ่อ่านบ่
คลิปนี้จบใน แพ็คของนี่แหละปลุงไง
ก็ยังบ่ไหว
กำลัง
โอ้ย
ของเราเนี่ยเรียบร้อยมาคืออันนี้แต่ช่องข่าว เจอซึกนะ
เมื่อเครือยังมายิบไว้นะปะ
จักของเฮานี่
บ้า สิบ่อยก็ยังหัวไปใส่ พริกมันย่อมย่อมว้าวว้าวมาแน่ การสมาเติมเลือกเลือกใส่ทางนี้
อืม เดี๋ยวผัดข้าจะก็
สุดท้ายป้าคือเก่า
สาวเอื้อยเพชรไปเฮ็ดเนาะ ซอยเนาะได้จ้ะ
ลมแห้งขนาดปลุงไง
สาวฮอดจังมีลูกค้านั่งเหรอ พอใช้กับมึง
ย่าไว้ลูกมาน้ำมา
ตักนี่พอ
ไปก็บอกป้าป้าว่ะ ไปแพ็คของมา แพ็คยังดีว่ะ
มาสิไผ่กูจะ
คันบอกมาแพ็คมาพริกยานป้าบ่มาเลย
มันป่าเจ้าจะนำมาแพ้วปีโอ้ยป่าพริกป่า
พริกบ่ได้ปลุงไง
โอ้ยว่าว่าซื้อว่าได้ดีได้ได้
แสบตาปลุงไงบ่พริกนี่บ่ได้ คันไผคันตาตอนนี้โอ้ยยอม พอสิได้ อดเอาแหละ กองจนโค
ยินดีเอ้ย พอเจ้าอะไรก็
แค่ท้องที่แล้วมีคนไกลทาง
แต่แล้ว
ช่วงนี้เขากำลังกินข้าวบ่จัก <laughs>
แต่ก็เตรียมมา โทรหา
กำลังกินข้าวเขาเจ้าบ่ต้องการหมากพริกมะเขือบ่ กัดกับป่นกับแจ่วเป็นไง
จำปลาแดกกับกันมันผีดิบบ่
<laughs>
ผู้นางร้านอัน
แถมมะเขือกันมะเขือสะโพก
เออผู้นางร้านเตี้ย กัดกับมันจิ้มกะปิ
มีงานบุญงานดองน้องมันดอก
อืม ก็หางานและงานดองนะพูดพูดไปได้เลย
พ่อบ่อยากให้มีเนาะปะ
อืม เอาไปเอามาเราจักแล้วไปกินงานละคำสองคำ กินก็บ่แม่นสิกินลองกินหลาย
กินพ่อนั่นนะเทื่อมันก็บ่ปานใดดอก สาหลานว่านะ กินพ่อนั่นแหละ
โอ้ยหนูน้อยหมัดแม่ได้ก็
ใส่ไปกับสองพัน
ไปที่ถัดมา เกี่ยวซื่อๆว่าเพิ่นมัด
อ๋อเตะ ผู้หนึ่งเอาใส่ผู้หนึ่งมัดตรงไหน อืม หมอนี่สิได้อำลาพาจากแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ปะลุงนั่นเด้อปะลุงพ้อกันคลิปหน้า
แม่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวรุ่งบ้านนาพี่น้อง